สวัสดีครับ ช่างดอยโซล่าเซลล์ครับ วันนี้นะครับเรามาติดตั้งโซล่าเซลล์ระบบ on grid บ้านคุณหมูนะครับบ้านสวยล้อมสวนจังหวัดเชียงใหม่ครับ ชุดนี้นะครับ เป็นโซล่าเซลล์ยี่ห้อ PSI นะครับครบเซตเลยนะครับ ชุดนี้ครับประหยัดค่าไฟได้สูงสุดเดือนละ 2,000 บาทนะครับ วันนี้นะครับเป็นหลังคา CPAC ขั้นตอนนี้ครับเราต้องเปิดหาจันทันนะครับบนหลังคา CPAC ครับ เพื่อที่จะยึดไทฮุกนะครับนี่ครับตัวไทฮุกนะครับ นี่ครับเปิดเจอจันทันแล้วก็ จะยึดไทฮุกไว้ตรงนี้นะครับตอนนี้เป็นขั้นตอนการ mark ตำแหน่งของแผ่นหลังคานะครับเพื่อที่จะเอาไปตัดแต่งเจียให้มันเข้าล็อกกับตัวไทฮุกของเรานะครับ วิธีการตัดแต่งเจียนะครับ แผ่นหลังคา CPAC ครับ แล้วก็จะตัดตรงที่มันนูนออกมานะครับ ตรงปลายแผ่นออกนิดนึงนะครับเพื่อให้มันเรียบครับ จะได้รับกับตัวไทฮุกที่เราจะยึดบนหลังคานะครับ นะครับแล้วก็จะตัดแต่งเจียเฉพาะตรงจันทันที่เราจะยึดไทฮุกเท่านั้นนะครับ นะครับตัดไปหนึ่งข้างครับผม ให้มันเรียบเนียนนะครับ จะได้เวลาปิด หลังคาลงมาจะได้ไม่โก่งนะครับน้ำจะได้ไม่รั่วไม่ซึมเข้าไปครับ แล้วก็จะตัดแบบนี้นะครับทุกอันครับที่ เราจะใส่ไทฮุกลงไปเพื่อยึด รางเรียวบนหลังคานะครับนี่ครับถ้าตัดเสร็จก็จะเรียบเนียนแบบนี้ครับ นี่ครับหนึ่งข้างครับอีกข้างหนึ่งก็ปกติครับ ขั้นตอนนี้ครับ เราก็นำไทฮุกนะครับที่เราเตรียมไว้ครับเอามายึดบนจันทันนะครับ นี่ครับ แล้วก็ใส่น็อตลงไปนะครับ บนจันทันอย่างน้อยยึดน็อตต้อง2ตัวนะครับเพื่อความแน่นหนาครับผม นี่ครับ เราก็จะทำแบบนี้นะครับ ทุกจันทันเลยนะครับ นำไทฮุกลงไปวางแล้วก็ยึดน็อตให้แน่น ก่อนที่เราจะนำรางขึ้นมาติดตั้งนะครับ นี่ครับ ยึดลงไปให้แน่นเลยนะครับ ทำแบบนี้ทุกจันทันครับ ไทฮุกก็ยี่ห้อ PSI นะครับ PSI ทำมาครบเลยนะครับ นี่ครับ ใช้งานง่ายครับ ติดตั้งได้รวดเร็วครับผม แข็งแรงแน่นหนาทนทานครับ เลือกใช้อุปกรณ์ PSI นะครับอุปกรณ์ Mounting ครับครบเซตเลยครับจบในที่เดียวครับผม ไม่ต้องไปหาซื้อที่ไหนเลยนะครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับผม ยึดตัวไทฮุกนะครับบนหลังคา CPAC ครับ ขั้นตอนต่อไปครับเราก็ทำการยึดรางนะครับนี่ครับนำรางเดียวขึ้นมาวางครับ นี่ครับแล้วก็เอายึด ติดกับตัวไทฮุกที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้นะครับ นี่ครับ ติดตั้งทั้ง2แถวเลยนะครับทั้งข้างบนข้างล่างนะครับ ล็อกให้แน่นครับ ขั้นตอนนี้นะครับติดตั้งรางเดียวครับ วันนี้เราติดตั้งทั้งหมดนะครับ7แผงครับผม นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับติดตั้งรางเดียวครับขั้นตอนต่อไปเราจะทำการเดินท่อร้อยสายนะครับ อันนี้ครับ ขั้นตอนนี้ครับเราเดินสายเสร็จเรียบร้อยนะครับ เรากำลังทำการเข้าหัว MC4 นะครับ ฝั่งนี้นะครับเป็นขั้วบวกครับเราต้องทำการเข้าหัว MC4 เป็นตัวเมียนะครับเพื่อที่จะเสียบเข้าแผงโซลาร์เซลล์เป็นขั้วบวกครับ นี่ครับ หัว MC4 ครับตัวเมียครับดันเข้าไปให้สุดครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการล็อก ให้แน่นนะครับ นี่ครับตัวล็อก หัว MC4 นะครับ แล้วก็หมุนล็อกให้แน่นเลยนะครับ นี่ครับฝั่งนี้เป็นขั้วบวกครับเข้าหัวตัวเมียครับเสร็จเรียบร้อยครับผม อีกฝั่งหนึ่งนะครับเราก็ทำการเข้าหัวนะครับ MC4 ฝั่งนี้เป็นขั้วลบครับ เราเข้าหัวตัวผู้นะครับเพื่อที่จะเสียบ สายของโซลาร์เซลล์เป็นขั้วลบนะครับ เพราะว่าขั้วลบของแผงโซลาร์เซลล์จะเป็นตัวเมียนะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการล็อกให้แน่นเหมือนกันครับ แน่นหนาครับ กันความชื้นครับ ล็อกให้แน่นเลยนะครับ นี่ครับเสร็จแล้วครับนี่ครับ MC4 ตัวผู้นะครับเป็นขั้วลบครับผม ขั้นตอนนี้ครับเราทำการติดตั้งรางเรียวนะครับ เดินท่อร้อยสายนะครับเรียบร้อยครับขั้นตอนต่อไปครับเราจะทำการขึ้นแผงโซลาร์เซลล์ครับ ก่อนที่เราจะขึ้นแผงโซลาร์เซลล์ทุกครั้งนะครับเราต้องทำการวัดแรงดันของแผงทุกครั้งครับแผง550วัตต์ยี่ห้อ PSI ครับ แรงดันก็จะได้ประมาณ45โวลต์ครับเช็คชัวร์ 100% ครับผม ขั้นตอนนี้ครับ ใต้แผงโซลาร์เซลล์นะครับเราต่ออนุกรมกันทั้งหมด7แผงครับ ใต้แผงแล้วก็รัด cable tie ครับไม่ให้สายนะครับไปแตะกับหลังคาครับเพื่อยืดอายุการใช้งานของแผงโซลาร์เซลล์และชุดสายโซล่าครับ ถ้าขึ้นแผงโซลาร์เซลล์เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะทำการ ติดตั้งชุดสายกาวนะครับ เราใช้ตัวล็อกสายกาวนะครับ เพื่อ เชื่อมต่อลงดินนะครับ สำหรับแผงโซลาร์เซลล์และชุดอุปกรณ์ บนหลังคาครับ เวลามีฟ้าผ่าไกลๆนะครับหรือว่ามีไฟรั่วลงอุปกรณ์นะครับก็จะรั่วลงดินไปเลยครับ เป็นการป้องกันนะครับไม่ให้อุปกรณ์พังเสียหายแล้วก็ไม่ให้ ไฟนะครับ รั่วลงไปดูดคนข้างล่างนะครับ สายทองแดงเบอร์10นะครับเราใช้เป็นสายกาวที่ ใช้สำหรับตอกแท่งกาวลงดินไปเลยนะครับ ชุดนี้รับรองว่าได้มาตรฐานครับผม เราก็จะยึดสายกาวนะครับทั้งชุดรางข้างบนแล้วก็ชุดรางข้างล่างนะครับ เพื่อให้สื่อถึงกันหมดเลยนะครับ นี่ครับเราปอกสายเห็นทองแดงครับ เสร็จแล้ว ก็ล็อกลงไปให้แน่นเลยนะครับ ล็อกแน่นแล้วนะครับนี่ครับสายทองแดงเบอร์10ครับผม กับตัวล็อกกาวครับ นี่ครับใส่ทั้งข้างบนข้างล่างเลยนะครับ เสร็จแล้วแล้วก็ล็อกให้แน่นเหมือนกันครับ เพื่อความปลอดภัยครับ สายกาวนี่อันตรายนะครับ ถ้าไม่ติดตั้งครับ ติดตั้งสายดินครับก็ปลอดภัยครับผม ปลอดภัยกับอุปกรณ์และปลอดภัยกับ ผู้ใช้งานครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับผม ตอนนี้ครับเราทำการติดตั้งนะครับแผงโซลาร์เซลล์นะครับบนหลังคาครับเสร็จเรียบร้อยครับ ขั้นตอนต่อไปครับเราก็จะลงไปทำการติดตั้งชุดควบคุม ตู้คอมไบเนอร์และชุดอินเวอร์เตอร์นะครับข้างล่างครับผมนี่ครับติดตั้งเสร็จแล้วครับทั้งหมด7แผงครับ ขั้นตอนนี้ครับเรากำลังทำการติดตั้งนะครับชุดรางไวเวตู้คอมไบเนอร์และอินเวอร์เตอร์นะครับ ถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ทำการทดสอบระบบครับตอนนี้ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับกำลังไฟได้ 1,400 กว่าวัตต์นะครับ นี่ครับเรามีชุดอุปกรณ์ ในการทดสอบนะครับ นี่ครับผลิตได้ 1,243 วัตต์ครับ นี่ครับช่วงนี้ก็ ตอนเย็นนะครับ ยังผลิตไฟได้ 1,200 วัตต์ครับ ชุดนี้ช่วยประหยัดค่าไฟให้เราได้ครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตู้ combiner ครับชุดควบคุมชุดโซลาร์เซลล์แล้วก็ชุดควบคุมไฟ AC นะครับจากไฟจากการไฟฟ้าครับ นี่ครับชุดนี้เป็นอินเวอร์เตอร์ 3.3 กิโลวัตต์ครับ ตอนนี้ผลิตไฟได้ 970 วัตต์นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Wi-Fi ครับรับส่งสัญญาณเพื่อเช็คข้อมูลในแอปพลิเคชันได้ครับ ตอนนี้ครับเราติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์เสร็จเรียบร้อยนะครับขอบคุณพี่หมูครับขอบคุณที่เลือกใช้ทีมงานช่างดอยโซลาร์เซลล์นะครับบริษัท ไอทีลิงค์ อินเตอร์ซิสเท็ม ครับยินดีให้บริการ สามารถสอบถามรายละเอียดระบบโซลาร์เซลล์ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ขอบคุณมากครับ